หนึ่งความลับทำออนไลน์ให้เหนื่อยน้อยที่สุดและสนุกที่สุดนะครับก็หลายๆคนเนี่ยมักจะเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรบางอย่างเนาะจากการที่คุณไม่พอใจในชีวิตที่คุณเคยทำอยู่นะครับแต่วันนี้นะครับสิ่งที่คุณอยากให้คุณโฟกัสเนาะถ้าเกิดคุณอยากจะเป็นคนหนึ่งที่ทำธุรกิจอะไรบางอย่างแล้วเกิดมีความสุขแล้วก็สนุกแล้วก็เหนื่อยน้อยที่สุดนะครับให้คุณเริ่มต้นแล้วก็โฟกัสลองหาอะไรก่อนนะครับว่าสิ่งที่คุณจะทำเนี่ยมันเป็นธุรกิจประเภทที่คุณชอบหรือเปล่าถ้าคุณชอบคุณ happy จริงๆแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็ต้องมีการลงมือลงแรงกันอยู่แล้วเราทุกคนในการปฏิบัติอะไรให้เก่งมากขึ้นในการลงมือทำเป็นประจำนะแต่ถ้าคุณได้เลือกทำสิ่งที่คุณทำแล้วมันง่ายชิลชินและสบายและดันเป็นสิ่งที่คุณชอบเนี่ยคุณบอกเลยนะครับว่าไม่ว่างานอะไรนะครับมันก็จะเป็นงานที่คุณเนี่ยเริ่มต้นนะในการทำธุรกิจได้แบบมีความสุขแน่นอนถ้าวันนี้คุณถามครูว่าอะไรคือพลังทวีที่เจ๋งที่สุดณปัจจุบันนะครับครูก็คงบอกว่าหนีไม่พ้นเรื่องของการทำออนไลน์นะแต่ให้คุณลองเริ่มต้นแบบนี้ก่อนนะครับลองลองลองถามตัวเองว่าอ้าวถ้าจะทำออนไลน์เราจะทำทิศทางไหนเป็นโค้ชครูแบบครูหรือคุณจะเป็นคนขายสินค้าจับต้องได้หรือสินค้าอะไรก็ตามแต่ให้เลือกวิธีการที่ สามารถที่จะทำวิธีการที่มันมีชีวิตตามที่คุณต้องการได้ครับแล้วก็คุณ happy กับมันเมื่อคุณ happy คุณมีความสุขเช่นของครูครูชอบอิสระชอบไปเที่ยวชอบไปไหนมาไหนก็ได้ถูกปะดังนั้นเนี่ยการทำธุรกิจที่ประเภทที่เป็นประเภทที่ครูเนี่ยสามารถที่จะไปไหนมาไหนได้แล้วก็ทำงานที่ไหนได้แล้วก็มีลูกศิษย์ได้เพราะครูก็สามารถสอนผ่านรูกล้องได้ถูกไหมก็เป็นอะไรที่ครูเริ่มต้นจากจุดที่ครูมีความสุขคุณก็ทำได้เหมือนกันครับแต่วันนี้เนี่ยให้เริ่มตั้งหลักนะครับถ้าอยากสบายและเหนื่อยน้อยแล้วก็มีความสุขนะจงเริ่มต้นด้วยการที่คุณเนี่ยหาอะไรบางอย่างที่คุณตรงกับสิ่งที่คุณต้องการเมื่อคุณมีความสุขคุณทำแล้ว happy คุณจะได้พลังงานฟรีๆที่มาจากที่ไหนก็ไม่รู้นะครับที่คุณสามารถทำออนไลน์ได้แบบมีความสุขเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คุณชอบนี่มันเป็นสิ่งที่คุณท้าทายเนี่ยเมื่อคุณรู้สึกชอบท้าทายอะไรก็ง่ายไปหมดนะครับวันนี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปหน่อยนะครับวันนี้ครูพาทุกคนมาเที่ยวที่โบสถ์เก่านะครับอยู่ที่ซาปาอยู่ประเทศเวียดนามนะอยู่ทางตอนเหนือของเวียดนามอากาศดีมากๆนะประมาณเจ็ดองศาแล้วตอนนี้ก็เอาบรรยากาศรอบๆข้างมาฝากให้ทุกคนดูนะครับก็สวยปะสวยปะดังนั้นครับวันนี้ยังไงเดี๋ยวครูเนี่ยก็ขอไปก่อนแล้วกันนะครับรักทุกคนมากๆนะครับบ๊ายบาย